ให้ผลเป็นความสุขหรือว่าให้บรรลุนิพพานได้จริงๆเลย ก็มีความสงสัย ความสงสัย ก็ยังมีอยู่ตามธรรมดาของไป ตามที่ยังไม่ได้บรรลุ ทีนี้พอพระพุทธองค์พิจารณาองค์ปฏิจจสมุปบาทเสร็จ ก็ ไปจงกรมอยู่ข้างๆต้นโพธิ์อยู่ กลับไปกลับมาเจ็ดวัน แล้วก็ เดินไปอีกประมาณ ร้อยกว่าเมตร ก็ไปเพ่งเขาเรียกว่าอานิมิตเจดีย์ คือเพ่ง ไม่กระพริบตาเลย เป็นการทบทวน ธรรมะที่ได้ตรัสรู้ว่า ยืนเพ่งอย่างนั้นไม่กระพริบตาเป็น ระยะเวลาตั้งเจ็ดวัน เมื่อเพ่งพินิจพิจารณาไป ก็ทำให้ เข้าไปมีความชำนาญในธรรมะ ด้านนั้นเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อ้อมมาที่ เรียกว่า พิจารณาอภิธรรมปัจจุบันที่ตัวเราก็เรียกว่า ปัฏฐานคณเจดีย์ พิจารณาอภิธรรมก็ตั้งแต่ ธรรมสังคีดี สังวิธรรมสุกายปะทั้งหมดเลย ไปถึงคัมภีร์ปัฏฐาน คัมภีร์ปัฏฐานก็เริ่มพิจารณาว่าเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยพิจารณาไป ก็ปรากฏว่าพอพิจารณาปัฏฐานเสร็จ ทำให้แสงสว่าง แสงสว่างเนี่ย ที่มันเป็นบารมีที่สมบูรณ์แล้ว ก็พุ่งออกมาเป็นรัศมี ฉัพพรรณรังสี หกประการ พุ่ง รอบพระวรากายเลย รอบพระวรากาย พอใครไปเห็นก็รู้ว่าอ๋อ เนี่ยคนนี้เป็นคนพิเศษแล้วมีแสงในตัวด้วยมีแสงสว่างในตัว เป็นคนพิเศษ เมื่อมีแสงสว่างในตัว อย่างเราเห็นเราก็เรียกคนนี้เป็นคนพิเศษ อย่างเราก็มีแสงสว่างอยู่นะ คนที่ชอบธรรมะนี่ส่วนมากจะมีแสงสว่างอยู่ในตัว แสงสว่างในตัวยังไง เราลองหลับตาดูบางครั้งเราก็จะเจอความสว่างภายใน อันนี้ก็ความสว่างชนิดนั้นเขาเรียกว่า เป็นบารมีของเรา ถ้ามันมีน้อยเราก็สว่างน้อย ถ้ามันมีมากเราก็จะสว่างเจิดจ้า แต่ว่าถ้ามันมีเป็นเปลี่ยว อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เปล่งออกมา เป็นพระธรรมพันธรังสีอยู่ เป็นพระธรรมพันธรังสีไป ประกายแวววับ ใครเห็นแล้วก็จับจิตจับใจ แล้วอยากจะเข้าไปในกระแสธรรมพันธรังสี ก็เลย ไปเทศที่ไหนไปแสดงธรรมที่ไหน ใครเห็นก็อัศจรรย์ ก็เลยว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลย อาดานพระนามกันไปตั้งแต่นั้นบอกว่าโอ้ พุทโธพระพุทธเจ้าผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็ พระนามก็เบิกบานเลยอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควา ก็เป็นพระนามของพระพุทธองค์ ที่เรียกว่าเป็นคนพิเศษเป็นคนที่อัศจรรย์ เมื่อเรา เกิดมาในยุคหลังๆได้เจอพระองค์ แต่ว่าเจอธรรมะธรรมะนั้นเราก็สามารถน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในจิตในใจของเราได้ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติไป จิตใจของเราก็จะมีความสบายในระดับหนึ่ง แล้วก็กำจัดปัญหากำจัดความวุ่นวาย กำจัดโลภโมโทสะในจิตในใจของเราได้ขณะหนึ่งที่เรานึกถึงธรรมะ แต่ว่าถ้าเราบางทีประสบเรื่องราวไม่สบายใจ เรื่องราวที่วุ่นวายในใจ เราหลงลืมธรรมะก็จะทำให้เรื่องราวที่ไม่สบายใจนั้น ไม่มีทางออก เราอาจจะเคยได้ยินบอกว่าบัณฑิตเมื่อประสบทุกข์ก็จะไม่ถือธรรม เราก็เหมือนกัน ต้องเตือนตัวเองเสมอบอกว่า ถ้าเราประสบความทุกข์แล้ว เราลืมธรรมะหรือเปล่า ถ้าเราไม่ลืม เราก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ถือธรรม เรียกเราได้ว่าเป็นบัณฑิต ทีนี้พอพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว ก็ไปไหนต่อ เอาก็ไปเที่ยวประกาศธรรมโยม ประกาศธรรมก็ไม่ใช่ว่าจะไปแสดงได้หมดเลย ก็คิดว่าใครสมควร ที่จะ ได้รับธรรมเทศนาการแรก พิจารณาอุปนิสัยของสัตว์ว่าโอ้ ตีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า วันนี้อาศัยอยู่ที่ไปที่ปัจจนมฤคทายวัน ก็เป็นผู้ที่สร้างบารมีมาเพื่อที่จะรับธรรมเทศนาการแรก เรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็เลย เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ไปแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร โดยใจความของธรรมจักร ก็สรุปให้เราสั้นๆบอกว่า มันมีทางในโลกนี้ ทางที่ทำให้ตัวเองลำบากก็มี ทางที่ทำให้ตัวเองสบายก็มี แล้วทางสายกลางก็มี ทางที่ทำให้ตัวเองลำบากเนี่ยเช่นอะไร อย่างเช่นชาวอินเดียเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีการทรมานตน พวก โยคี พวกดาบสฤาษี พวกสาธุพวกบาบาพวกลาบะทั้งหลาย เขาปฏิบัติกันเนี่ยก็ปฏิบัติเรียกว่าทรมานตน เพราะพอทรมานแล้วเพื่อที่จะให้ จิตใจเนี่ย ห่างไกลจากโลภโมโทสะก็ทรมาน
ใจ
พอทรมานเสร็จก็ได้เห็นว่า
โมตัสสะ
การทรมานของตัวเองนั้นจะทำให้ตัวเองนั้นได้ บรรลุเลย
ภะคะวะโต
บรรลุในที่นี้ก็คือว่า
สัม
บรรลุ
พุทธัสสะ
เข้าถึงความรู้ธรรม ทรมานไปก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ว่าเป็นการสงบกิเลสได้ชั่วคราว ทีนี้ เมื่อเรา ได้ รู้ว่าทางที่ทำให้ตัวเองลำบากก็ดี
เอเกตัง
ทางที่ทำให้ตัวเองสบายก็ดี
ป ลา
เราจะเลือกทางไหน
ปรัมปรา
บางคนก็บอกว่าเอาทางสบายไว้ก่อน ทางสบายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ปฏิเสธเลยกัน
วันทาง
ทางสบายที่ทำให้
อาตุโย
ตัวเองเนี่ยมีความสบาย
ผู้มีบารมี
สบาย
ก็ได้
ก็คือสบายในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มีความสบาย
ความสงบอยู่นั้นมีจาก
ทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายเนี่ยมีความสบายแสวงหาเพลิดเพลินในการใช้
พระธรรม
เพลิดเพลินในการมี
เจ้า
ในการร่ำในการรวยของตัวเองก็ทำให้ตัวเองสบาย
ตั้ง
ทางนี้ผู้ใหญ่ก็ปฏิเสธไปบอกว่า มันเป็นทางที่ไม่ใช่ทาง
ใส่
แต่พระพุทธองค์ทรง อนุญาตทางหนึ่งก็คือมัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาก็คือทางสายเอก
ขอความ
ทางสายเอกก็คือไม่ตึงรักไม่หย่อนรัก
ที่หวังที่เขา
ทำดูใจของเราไปสบายๆบำเพ็ญภาวนาทางจิต
ที่อยู่ข้างหลังก็ได้นะคุณโยมขึ้นบันได
จิตของเราถ้าจิตของเราแล้วมีความสบายแล้ว
บันได
ใจของเราก็
ดู
เรียกว่าเป็นสภาพที่สบายพอสบายแล้วกายก็จะสบาย
ญาติโยมที่ผ่านไปมา
ถ้า
นะ
อะไรไม่สบายแล้ว
จากนี้จะ
เราก็จะเห็นว่าเรื่องทุกเรื่องเลย
ได้ร่วม
มันก็ทำให้เราเนี่ย
บรมสารีริกธาตุ
บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เราไม่สบายได้
ได้ให้เป็นที่ประโยชน์
บางคนบอกว่า ไปเจอมดเจอแมง เราไปเจอยุงกัดเข้า
ตก
ยุงกัดก็ทำให้เราไม่สบายเป็นอารมณ์ให้เรา
รถ
โลกเศร้าไม่ค่อยเชื่อฟัง ก็ทำให้เราไม่สบาย อันนี้ก็เรียกว่าทางไม่สบาย ถ้าเราตีกว้างๆก็คือที่ปาถะเลย พระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธบอกว่าอย่าไป เอาจิตเข้าไปตกในความทางที่ไม่สบาย อย่าเอาจิตตกไปในทางที่ทำตนให้ลำบาก อย่าเอาจิตตกไปในทางที่ทำตนให้สบาย แต่ทำจิตของตนเนี่ยให้เป็นมัชฌิมา คือเป็นกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง รู้สัจจะความจริงของชีวิต ความจริงของชีวิตที่ ว่าชีวิตของเราเนี่ย คือปัญหาเนี่ย ตั้งแต่เราเกิดมาเลย เกิดมาก็เป็นปัญหาให้เราแก้มา แก้มาไม่จบไม่สิ้น ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เราก็เป็นปัญหา ตัวฆ่าตายตัวทำแท้ง ตายไปตั้งแต่เด็กก็เป็นปัญหา ปัญหาทางสังคมเยอะแยะเลย พอโตขึ้นมามีชีวิตรอดมาได้ ก็มีปัญหาอีก มีปัญหาในการที่จะ ต้องจัดการศึกษา อนุบาล แล้วก็เข้าประถมก็มีปัญหาที่จะต้อง ตาม คอยบริการตามคอยช่วยเหลือ ยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่สิ่งเหล่านั้นก็ต้องมีปัญหา
เชิญด้าน
ปัญหาค่าเทอมลูก
นะ
ปัญหา
สักการะบูชาพระบรม
อะไรหลายๆอย่างก็ตามมาเกี่ยวกับ
เราได้จัดเตรียมดอกไม้ไว้ให้คุณโยมเรียบร้อย
ลูก ไม่ ค่อยไปโรงเรียนไม่ค่อยขยันเรียน
ปัจจัยด้วย
ชอบเล่นเกม
บุญกุศล
ปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นก็มีตามมา
แล้วคราวนี้คุณโยม
เมื่อมีตามมา
ได้
เราก็พยายาม
สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพรม
เรียกว่า เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วทุกชีวิตมีปัญหา
ครับ ใกล้ชิดมาก
ไม่มีชีวิตใครที่มันเลิศเลอ
ๆโยม
perfect แล้วก็เป็นชีวิตที่ปราศจากปัญหา
ก็ ด้านหลังด้านหลังก็มีบันไดขึ้นไป
ถ้าว่ายังมีความ
เปิด
โลภโมโทสะอยู่ในใจทุกชีวิตมีปัญหาทั้งนั้น
นะคุณโยมถ้าหากเราผ่านมาโยมแวะสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ
ชีวิตที่จัดแจงกับปัญหาได้จึงเป็นชีวิตที่ ห่างไกลแล้วจากโลภโมโทสันห่างไกลแล้วจาก ความทุกข์ทั้งหลายอันนั้นเป็นชีวิตที่ปราศจากปัญหา แต่ว่าถ้ายังมีปัญหาอยู่ เราก็พยายามใช้ธรรมะใช้ธรรมะ อย่างเป็นข่าววันนี้ ดูแล้วก็น่าสลดใจ ที่อยุธยาเลยนะ ก็ปรากฏว่าแฟน เป็นหืดเป็นหอบ ไม่สบาย ไปขอตังค์ใช้
ผู้
ก็ปรากฏว่า
บ้าน
คิดว่าแฟนเราเนี่ยไม่สบายพอไม่สบายแล้วก็เป็นโรคที่
กลับมา หามา ใจทำ
ทุกข์ทรมาน
บุญกุศล
ทำให้เหมือนกับทุกข์ฆ่าแล้ว
จะอะไรสงบโปร่งใสและมาไหว้พระสวดมนต์
เอา มีดฟัน
ด้านนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
เอาจอบสับ ก็ทำให้
เชิญด้านในนะคุณโยม
ได้
สักการะบูชาพระบรมสารีริก
ตอนนี้ก็
ได้พรมได้ดอกไม้ใกล้ชิด
ติดคุกเรียบร้อยแล้ว
เรา
ก็คือเป็นปัญหา
นำดอกไม้มาเตรียม โยมได้สักการะบูชา
จัดแจงกับปัญหาไม่ถูกต้อง
งานนี้
ปัญหาใน
เพิ่ง ต่อไปในอนาคต
ทาง ธรรมะเนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องใช้ธรรมะ
สองพันหกร้อยปี เปลี่ยน
อย่างมาก
ปีนี้เป็นปี
ในการที่จะเยียวยา
กุศลมหากุศลมาก
ในการที่จะรักษา
นะหนึ่งปีสองครั้ง
มีคนมีความทุกข์มากก็จะต้องอาศัยธรรมะมาก
หลายร่วมสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ
ถ้าเรายังทุกข์เหลือเกินก็มีทางออกอยู่ ไม่ใช่สะพานลอยในโยมที่จะมาแก้ปัญหาได้
อาจจะเข้าข้างในโยมนะเข้ามาด้าน
โดดจากสะพานลอย เอาผูกคอตาย
ใต้โยมมา
ดื่มยาพิษ หรือว่า
อ่า ใช่
ยิงสมองตัวเองตาย
การอธิษฐานภาวนาเป็นมงคลเป็นสิ่ง
อันนั้นไม่ใช่ทางแก้ปัญหา ทางแก้ปัญหาทางพระพุทธศาสนาก็บอกว่า
เพื่อเรา ส่งให้เราประสบความสำเร็จ
ทุกข์มีอยู่เพื่อให้กำหนดรู้
นะคุณโยม
ถ้าเรากำหนดรู้ว่าสภาพที่เราเป็นอยู่นั้น เราเป็นอะไรบ้างไม่ได้หรอก
อ่า ทั้งหมดตั้ง
มันแล้วแต่โชคชะตาของเรา
นะ
โชคชะตา
สะ
ถ้าว่า
โต
เราอยากจะเป็นรู้เป็นนี้จะไปฝืนโชคชะตาว่าก็ไม่ได้
วะโต
คือชีวิตบางครั้งก็ต้องปล่อยให้มันไปตามโชคชะตา
สะ
แล้วแต่โชคชะตา
โต
อาจจะก็ปล่อยไปบ้างก็จะทำให้ได้รับความสบาย
ตาริ
แต่ว่าถ้าเรา พยายาม
ตา
เป็นอัตตาแล้วก็ตั้งแง่ตั้งเป้าให้ชีวิตมากเกินไป
ยา
ชีวิตก็จะบีบคั้น
เวลารันติ
พอบีบคั้นก็ทำให้ได้รับความไม่สบาย
จัตตา
ได้รับปัญหา ก็แสดงว่ามาจากการที่เราตั้งหวังมากเกินไป
ตา
ปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นเกิดมาจากความต้องการความตั้งหวังความปรารถนาของเรา มากมาย
โน
ซึ่งเราดูว่าไอ้ปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น เราดู มาจากอะไร
ไม่
ความต้องการความปรารถนาความประสงค์ความหวังของเรา ถ้าเราเข้าใจหมดแล้วเราก็อย่าไปปรารถนา ในสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา
ก็
ในสิ่งที่ไม่ควรปรารถนา แล้วก็ในสิ่งที่ไม่ใช่ฐานะที่เราจะปรารถนา
ได้
เราก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้น รู้จักตนเอง พอรู้จักตนเองแล้วปัญหาทั้งหลายที่จะตามมา
ก็ท่าน
ในการไม่รู้จักตนเองนั้น ก็จะมีมาก
เอ่อ
พอ
ก็
พอปัญหามีมาก
ลง
เพราะการไม่รู้จักตนเอง ถ้าเรารู้จักตนเองแล้ว ก็เรียกว่า ปัญหาทั้งหลายก็คลี่คลาย
กล่าว
ความสุขก็เกิดเลย
ที่สอง
ความสุขก็เกิด ถ้าสุขเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้เรานี้
เป็นบารมีในการสักการะ
มีชีวิตที่สบาย
ส่งให้ญาติโยม
เราจะเห็นว่าพระบางท่านเนี่ย ท่านอยู่ได้แบบสบายสบาย ทำไมถามว่าอยู่ได้สบาย
เสร็จเรียบร้อย
ทานก็ไม่ดี
โอกาส
อยู่ในป่าในเขา
ญาติโยมชม
ไม่มีอะไรมีความสุขกายมีความวิเวก
การะ ท่าน
มีความสงบมีความสงบ
พระสงฆ์ที่
พระเหล่านั้นก็มีจำนวนมากมาย
พระบรมสารี
ถามว่าทำไมท่านสบายได้
สิ่งนี้ขึ้นมา
ก็เพราะว่า